เอาสีชมพูก่อนแหละ
อ่ะสีชมพูค่ะ สีชมพูอะไรทดสอบ
Pink.
เก่ง
ไม่ใช่
ต่อไปสีที่สอง
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ pink อันนี้คือ blue.
Blue โอเค เก่งกว่าแม่นะคะ
อันนี้มันต้อง pink ก่อน
อ๋อโอเคเอาอ่าหนึ่งสองสาม
Pink.
เก่ง
Blue.
อ่ากู
เอิ่ม
ส้ม
Orange.
อ๋ออ๋อนึกว่าสม อ๋ออ่ะเขียว
เอิ่ม Green.
เก่ง แดง
Red.
เก่ง อ่ะ เหลือง
Yellow. Yellow.
เก่ง ทำไมเก่งอย่างนี้นะ มีความรู้กับแม่มันอีกนะ แต่นานแม่ยังไม่รู้เลยนะ สีส้มสีเหลืองพูดว่าอะไร เก่งจริง ๆ เลยเก่งจริงๆจริงๆจริงๆเก่งจริงๆเลย คุณครูไหนการบ้านอ่ะ คุณครูบอกให้มาทำอะไร
บอกให้มาสอน อันนี้หนู
แล้วหนูจะทำการบ้านตอนไหน
อันนี้ค่ะ อันนี้แม่เมืองอ่ะเขาเอามันกินตรงสีเขาขาวมันขมอ่ะแล้วเขากินตรงเขาอ๋อกินตรงมีสีม่วงหรือเขากินสีขาว
อ๋อ แม่เมือง มีพ่อเมืองด้วยไหมลูก
เออไม่มีค่ะ
โอ้ทำไมเราไม่มีแม่เมืองไม่มีพ่อเมืองได้ไง ขนาดมายูยังมีป๊าป๊ากับมามีเลยอะ
เอาอันนี้อ่ะหนูก็จะสาธุแล้วหนูก็จะมาทำวุ้นวันนี้หนูจะทำวุ้นหัวใจแบบนี้
อ๋อโอเคค่ะเราพูดหัวใจแบบนี้นะ
แล้วก็ลูก แล้วก็ลูกอมลูกอมลูกหน้าด้วย
อ๋อลูกหน้าด้วย โอเค
แล้วก็วนลูกหน้าด้วย คุณยาย คุณยายไปไหนคะหนูไปด้วยค่ะ หนูไปด้วย
ไม่ค่ะหมาจะกัดค่ะ
หมากัดขาขาดนะ
หนูไปด้วย หนูจะไปด้วยเมื่อกี้คุณยายยังชวนหนูไปเลย หนูโตแล้วถ้าหนูโตแล้วหนูกินผัก
ไม่ค่ะคุณยายไปแป๊บเดียว
โอ้ ยหนูไปหนูจะไปด้วยพ่อหนูมีพระ
ไม่ลูก
อ๋อไปด้วย
นะไปหาป้าเดียไปเดี๋ยวมิจะอาบน้ำเดี๋ยวพาไป ซื้อไอ้นี่ไปไหมล่ะ พาป้าเดียไปซื้อตู้เย็นกับป้าแอร์โอ้ยอิ่มคือแม่ค่ะช่วยเอามาเฟียมาคุยพนันว่ามันบรรทมเหรอบอกผู้นั้น
พบแล้ว
ผู้นั้นบรรทมแล้วจ้า อันนี้บ่กินนะจ้าไว้อ่างคนจ้า